ที่คะ
หลาย
ยูทูช่องเก้า
เนชั่น
เนชั่นทิปโก้
ไปทิปโก้
โอ้ทำไมต้องเป็นอย่างนี้
ผมไปทำงานที่ไหนที่รามอินทรา
พี่หนูเป็นตากุ้งยิงนะ
จริงเหรอ
โอ้
ทำไงอ่ะ
ทำไงอ่ะ
ใหญ่ขนาดไหนเห็นป่ะ
พี่ดาผ่าบอลบอลไก่ไหม
มันบวมกว่าเดิมเหรอ
ไหนมาดูดิเออ
ไม่เอา
ทานตรงไหน
มาดูอะไรตรงนี้เล่า
ไปไปดูบนรถไป
มันจะติด
เมื่อวานเมื่อวานพี่แอบส่อง
ทำไมอ่ะทำไมดูไม่ได้อ่ะ
มันบวมบวมหางตานี้ใช่ไหม
ขึ้นค่ะ
ไม่เชื่อหรอกว่าเป็น
โกหกทำไมเราไม่มีใครโกหก
นี่
อะไรล่ะ
ที่หลังก็ขอน้องดู
แอบส่อง
ขึ้นจากเมื่อวานเมื่อวานแต่งหน้าไง
ไม่แล้วเนทไปอันนั้น
เดี๋ยวเราแต่งหน้าที่ไหนฮะ
เอามือไปเขี่ยอะไรมัน
เอามือไปเขี่ยไหมหรอ
พี่หลัง มาสลับกันนะ
ไม่รู้มันอยู่ดีมันก็ขึ้นอีกแล้วอ่ะ
มันก็ใกล้ทีวีพูล
มันเป็นเหมือน
ใช่พอมันเริ่มเห็นไหม
สูงมากอะ
อ๋อ
เนทต้องไปสะกิดออก
จำผิดจำผิดนึกว่าอยู่ใกล้ๆมันต้อง
มันสะกิดไม่ได้นะมันทำงาน
เนี่ยไม่จะสะกิดเองแต่แบบ
ไปทางไหน
ว่าอย่าใช้นิ้ว
ต้องไปทางไหนวะถ้าอยู่
โอเคเคยเป็นน้ำเปิดบานนะ
ล้างตาล้างตากับหยอดตาตลอดแล้วกินยา
อ๋อไปเข้าลาดพร้าว
มีครั้งหนึ่งโอเคเคยเป็นแถวแถวหางตามกดเลยนะเป็นหนอนมันออก
ฝั่งนี้ไม่ติดเท่าไหร่หรอกไป
ไม่มืดเหรอ
ก็ปรับแสง
พี่หญิงนี่แค่พวกเราเหรอคะที่ไป
สี่คน
สี่คนนี่ไง
แล้วพรุ่งนี้อ่ะ
พรุ่งนี้ไม่ไม่มีไม่ไม่มีคิวไง
ฮะ
เอ๊ะพรุ่งนี้เราทำ
พรุ่งนี้ไม่มีเดินสายมีแต่ซ้อมอย่างเดียวไง
อย่างเดียว
ซ้อมอย่างเดียว
กับวัน
วันที่สี่
วันพฤหัส
มีเดินสาย
เฮ้ยมันไหนวะ
พรุ่งนี้วันที่
เก้าเรียนหนังสือไม่มีแล้วก็เรียนหนังสือ
แล้วก็วันศุกร์แล้วก็วันศุกร์เช้า
แต่เน็ตไปเล
กี่โมงคะ
นี่ตกลงไม่มี
กี่โมงเที่ยงครึ่ง
เที่ยงครึ่ง
สองคนนี้ไม่รู้อะไรเลย
ไปดูแบบว่าพรุ่งนี้มีอะไรก็ไปดูเลย
ดูอัปเดตเป็นรายวัน
อัปเดตเป็นรายวัน อัปเดตสี่ทุ่มเลยนะ ก่อนนอน
เมื่อวานไปเรียนนะ
ไม่
อ้าว
เมื่อวานเพื่อนไปเรียน
แทนที่จะไปเรียน
เราแบ่งกลุ่ม นี่ไม่ไปไว้ก็เลยเออ
เกี่ยวอะไร
บอกไม่อ้อยแล้วใช่เหรอ
ไม่ได้บอก
แล้วบอกแม่อ้อยแม่ว่าเดี๋ยวแม่บอก
ไม่ไม่บอกว่า
บอกเขาถ่ายละครไปว่า
เฮ้ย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 บอกยัง
บอกแล้วห่วย
โอ้
ก็เขาคิดว่าเหม่งถ่ายเหมือนกัน
วันในคิวงาน
ทำไมเสียงเป็นอย่างนี้เราก็ไม่รู้อ่ะ
สองเพลงเมื่อคืนหรือเปล่า
มันเป็นก่อนสองเพลงอีกหนูบอกว่าพี่หนูไม่มีเสียงแล้วให้หนูร้องสองเพลง
พรุ่งนี้วิชาอะไร
มันเรียน
พี่เก๋รู้ป่าวบอก
มันเรียนเหมือนเดิมเหรอ
ช่วยเอาตารางสอนส่งมาให้หน่อยสิ
อ๋อมันเรียนเหมือนเดิม
จะให้เปลี่ยนเหรอ
มันเพิ่งกลางภาคเองนี่ยังไม่ได้ปลายภาคเลย
หน้าพ่อขมิ้นเลยอ่ะ
อ้าว
แพ้ว่ะแม่
ไม่น่า
เป็นตุ่มยุงกัดขึ้นเต็มหน้าเลย
อันนี้เชื่อแต่เรื่องการจริงไม่เชื่อว่าเป็น
โอ้
ก็ยังไม่เห็นใช่ไหม
ไม่เอาไม่ให้หรอก
เออเจอดี
อยากบีบจริงๆมีเวลาไปหาหมอเลยอ่ะ
Tuesday Wednesday E N L หนึ่งหนึ่ง one one two
โอเคอีกแล้ว
มาลี กวนหน้า กับ ซี เอส ซี ร้อย
ซี เอส สี่ร้อยอ๋อ
คืออะไรแล้ว ซี เอส ซี ร้อย
คอมบ้าง
คืออะไรแล้ว
ซี ซีน่าจะ
อาจารย์เยียบปะ
น่าจะเป็นคอมพิวเตอร์ เปล่า ต่างไม่ใช่ไหม อ๋อ วันนั้นจะพาไปกินข้าวมันไก่ นะหิวข้าว เดี๋ยวกินกับหมูปิ้ง
เดี๋ยว
ขนมปัง
เอาตัวเองมาให้ถือ
เอาตัวเองมาหันน้อง
เรามาถ่ายรูปกันดีกว่า
ใส่เลยใช่ไหมว่าอย่างงี้
มาเรามาถ่ายรูปกันเถอะ
ใส่เลย
ใส่
ไอ้
ไอ้
ถ่ายรูปกันเถอะ
ใส่แบบหน้าไม่คอก
แต่กล้องนี้มันใสอยู่แล้วอ่ะ
มันเป็นที่กล้องไงสรุป
กล้องดีไง
ตอนนี้อยู่ที่แสงก็ไม่เห็นละมันไม่มีตุ่มแล้ว
แต่หน้ามันนะมุมเนี้ย
ใบทา
หน้าแวว
บีบีมันมัน เดี๋ยวค่อยลงแป้งเอาเลย
เจ็บมือ ตึ้ง ตึ้งมาเหรอ เก๋ใบมายังบอกพี่พลอยที่ใบมาแล้ว
ไม่รู้ตอนนี้ปิดสัญญาณมือถือใครห้ามโทรมาเพราะโทรไม่ติด
หนูตอบเองมาแล้ว
วันนี้รถติดมากเลยอ่ะ
มันติดแค่ข้างหน้าฝั่งนี้แหละ
ปกติติดปะตรงนี้
เช้าเช้า
ไม่ผ่านอย่างเงี้ย
เคยมาแต่วันเสาร์อาทิตย์อะไม่เคยมาวันธรรมดา
น่าจะติดเพราะเป็นช่วงคนเข้าทำงาน
แต่ละคนแบบว่าแซงกันมั่วตัว จากสองเลนกลายเป็นสี่เลน
ชั่วโมงเร่งรีบพี่หนุ่ม
เรานี่แบบโมโหมากเลยเราดันไปต่อ เฮ้ยแซงได้ไงวะ ถ้าขับมาหลังๆก็แซงเลย
มันมือถือไปเตือนกันยัง
ยัง
เนี่ยรอกระบุกซื้ออยู่
เออในขายก็บุ๊กดิ
บอกซื้อ
ขายก็บุ๊กเลย
ก็เอาเครื่องนี้กับ
ไม่บอกเขาจะได้ไป
iPhone ห้า ซี
ไม่ต้องรอเขาจะไปรีบซื้อเลยให้รอ
เอาเอา ห้า ซี กับไอ้นี้ให้กับบุ๊ก
แล้วก็เอา ห้า เอส หกสิบสี่กิกมา
ใช่ เอาบุ๊กคุ้มนะ
คุ้มดิ
สองเครื่อง
พอได้เครื่องนึงเครื่องใหม่กับเครื่องนี้มือสองก็เกินอีก
รีบตกลงเลย
เที่ยว
จริงเลย
นี่ก็เอา iPhone ห้าให้แม่ใช้
เออเที่ยวเก่ง
แม่มองไม่เห็นหรอก
แม่ไม่ชอบแม่แม่บอกแม่ชอบตัวใหญ่
สนใจเทิร์นวิชัยมาลีไหมครับ
ขายของให้พี่
โปรโมชั่นเดียวกันหรือเปล่า
ๆโปรโมชั่นเดียวกันไหมไบร์ทบอกไบร์ทให้พันเดียว
สามปอขาย
จำได้อยู่
ไปถามกับบุ๊กก่อนดิบุ๊กเอาเท่าไหร่
เออลองถามก่อนไหม
เออ
ได้เครื่องตอนไหนอ่ะ
อะไรอะ
ได้เครื่องใหม่ตอนไหน
ใต้ปะล่ะ
ได้เลยไหมเครื่อง
ไม่ก็ถามกับบุ๊กไง
ร้านอยู่ใต้นี่
รับเท่าไหร่อะไรอย่างนี้ก็ให้กับบุ๊กนี่อยู่กรุงเทพ
อ้าวแล้วร้านอยู่ใต้
แล้วเกี่ยวอะไรอ่ะแล้วกับบุ๊กซื้อตรงนี้ไม่ได้เหรอ
อ้าว
ซื้อก่อนแล้วเดี๋ยวของมา
แล้วไปขายที่นู่น
เอาเหรอ
เนก็ซื้อที่นี่รับตังค์เงินสดแล้วเนก็ไปซื้อเครื่องใหม่
หกสิบสี่นะ
เอาไม่เข้าของไปเหรอ
ต้องให้กับบุ๊กดูอ่ะ
ไม่
เป็นยังไงบ้าง
เครื่องเปลี่ยนเป็นสี่
ไม่ใช่อ๋อหมายถึงว่าเครื่องใหม่ที่จะเอาจะ
เอาห้าสี่
ไปถามที่ร้านก่อนดิ
จะเอายังไงวะ
ไม่ที่ผมไปถามที่ร้านก็ตีเป็นของมือสองแล้วไง
มัน
เหมือนซื้อออกมาแล้ว
ที่กับบุ๊กหลงไปอ่ะมันจะ drop ลงตรงที่ว่าเป็นเครื่องสิงคโปร์ด้วย
ไม่ของเขาอ่ะไอปอเป็นเครื่อง iStudio
ก็ก็ก็มาจากสิงคโปร์คือ
สิงคโปร์มันไม่มีประกันไง
มันก็คือ iStudio ที่สิงคโปร์
แต่ของปออ่ะ iStudio รับประกัน
เอานี่ของเครื่องในเมืองไทยดีแน่
ใช่
อ๋ออันนั้นสั่งที่ไอ
นี่ไม่อยากได้เครื่องนอก
อันนี้เครื่องเครื่องในในไหน
อีกแล้วอะ ในไทย
อ๋อเปลี่ยนแล้วเหรอ
ก็ที่ปุ่มพังไงอะไรเปลี่ยนตั้งนานตั้งแต่ตอนนั้นแล้ว
ใช้อันปุ่มพัง
ไปถามบุ๊กดูก่อนนะ
กลุ่มกลุ่มไหนคะ
ปุ่ม home
มันมีปุ่มเดียวนะ
นี่นี่
อ๋อปุ่มเปิดปิดไม่ใช้กันรุนแรงขนาดนั้นนะ
ที่พี่แจนได้ใหม่อ่ะ
ของพี่ไม่เคยพังเลยอ่ะ
แกก็เปลี่ยนแล้ว
พังแล้วก็
ใช้กันรุนแรง
อันนี้ก็ไม่ติดแล้วก็เลยเอาอันใหม่
อืม
แต่ถ้าเป็นรุ่นสี่อ่ะมันจะทนกว่านะ
ก็สี่ที่อยู่บ้านนอนแอ้งแม้งอยู่มีสี่อยู่ตัวหนึ่ง
ไม่ขายอ่ะ
มีขายทำไม
เก็บไว้ทำไม
เก็บไว้บูชา
หกมาจ้า
คือพ่อกับแม่ยังไม่มาเห็นของ
เขาบอกไอโฟนหกอาจจะบางกว่าเดิม บางกว่านี้
ไม่เป็นไรหกมาก็เอาหก
อยากใช้บางๆเลยอะ
กันยา
จับ iPod จับ iPod แล้วฟิน
ก็ไปกรีดไงก็ไปกรีด
เออแต่ iPod Touch แบบอื้อหือเบาได้อีกอ่ะ
iPod
อยากใช้แบบ iPod
iPod Touch ก็คือจริงๆเหมือน iPhone แต่โทรศัพท์ไม่ได้ มันบางอ่ะมันบาง
ใช้ ไปเรื่อยๆก่อนรอออกค่อยเปลี่ยน
มันเป็นเค
อ๋อ iPod ที่พี่น้อยถือเหรอ
ใช่ใช่แต่ว่ารุ่นใหม่อ่ะ บางแบบเบา
อยากใช้แบบ
บางกว่านั้นอีกนะ
เลยอะ
บางบางกว่า
ไม่เอาหรอกงั้นหล่นมือ
เมื่อก่อนก็มีอยู่
เบามากอ่ะ คือฟังก์ชันกล้องอะไรเหมือนกันทุกอย่างต่างแค่โทรศัพท์ไม่ได้
โอ้ยดีใจมาก
ราคาถูกกันหมื่นกว่าบาท
ดีใจมากได้ iPhone สี่ฟรีตอนนั้นดีใจอะไร
พี่ไม่เคยได้ฟรีเลยคุณเสียตังค์นะ
การได้ฟรีโดยพยายามเนี่ยมันภูมิใจอะไร เพราะว่าตีกับแม่ทุกวันไม่ได้เลยที
ก็มารายการสดเดี๋ยวดูก่อนดูในนี้ดีกว่า
เพราะห้าโมงเคลียร์
นี่ไง ที เอ็น เอ็น รายการสด
ลองมันก่อน ไม่เหมือนไปดี
ไปที่